ครับอ่ะเดี๋ยวร่วมทำบุญนะลูกนะ
วัดสันวัดสวรรคนิเวศ
วัดสวรรคนิเวศนะครับ มีสมเด็จองค์
พระผมบรมจักร
ปฐมบรมจักรพรรดินะฮะฮีโร่คุงร่วมทำบุญวัดนะฮะ ขอบคุณครับ เอาละ นี่นะฮะวันนี้ทาง โรงเรียนในพื้นที่คาบเกี่ยวเนี่ยมีกีฬาสีนะฮะก็จะมีเสียงดังนิดนึงนะฮะ แต่ว่าภายในพระอุโบสถนี่ก็ยังคงความงดงามแล้วก็
อันนี้เป็น walk day three นะฮะวันที่สาม
นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะที่นี่มีถ้ำด้วยนะฮีโร่คุงครับ
แต่เราจะไม่ไปนะ
นี่ฮะถ้ำอยู่ด้านนี้ฮะเป็นถ้ำจำลองนะฮะแล้วก็มีครูบาศรีวิชัยและสมเด็จพุทธจารย์โตนะฮะแล้วหลวงปู่ทวดนะฮะ เกจิอาจารย์นะฮะ ที่ได้รับการ จัดสร้างมาเป็นสถานในวัดเยอะที่สุดนะฮะมากที่สุดเลย โอเคครับ พระประธานมีพระพุทธลักษณะที่งดงามนะฮะแล้วมามีจิตรกรรมฝาผนังนะฮะก็เป็นพุทธประวัติต่างๆนะฮะรอบเลยนะฮะ เป็นอุโบสถที่เรียบง่ายแต่ว่ามีขนาดใหญ่และคงไว้ซึ่งความ งดงามน่าศรัทธานะฮะเบื้องข้างเนี่ยฮะนี่ฮะมีพระเกจิสามองค์อยู่ ตอนนี้จะมีรถแห่เสียงดังนิดนึงนะฮะมีถ้ำอยู่ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าถ้ำกันนะครับ เบื้องข้างพระอุโบสถคือพระธาตุนะฮะ มงคลศรีสวรรค์นะฮะ นี่นะฮะพระธาตุนี่จะมีอยู่ใน
พระธาตุองค์ศรีสวรรค์นะฮะพระธาตุมงคล
มงคลศรีศรีสวรรค์นะฮะอยู่เบื้องข้างนะฮะไปเดี๋ยวเราจะพาไปชมใน หน้าถ้ำกันนะฮะ เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งนะฮะในจังหวัดแพร่เลยนะฮะ นี่นะฮะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ของศาลเกจิอาจารย์นะฮะ เราจะเห็นว่ามีส่วนท้ายของพญานาคนะฮะอยู่
พระเกจิอาจารย์สำคัญสามองค์นะ
ใช่ครับผมมีถ้าเราสังเกตว่าฮีโร่คงเห็นนะครับมีส่วนท้ายของพญานาคอยู่ด้วยนะฮะแสดงว่าส่วนเศียรเนี่ยน่าจะอยู่ในพื้นที่ตรงข้างหน้านั่นนะ นะฮะนี่คือส่วนท้ายของพญานาค
อ๋อส่วนท้ายของพญานาค
ใช่ครับผม
ระวังนะน้องหมา
โอเคครับไปเดี๋ยวคุณไปนั่งตรงป้ายวัดสวรรคนิเวศนะฮะเก็บภาพหน่อยฮะเดี๋ยวน้องๆเขาจะมาละ
ครับผม
อ่ะฮีโร่คุงครับเชิญครับนั่งเลยฮะ อ้าวมันไปด้วยนะฮะ
ไล่
ตอนนี้ฮีโร่คุงอยู่ตรงไหนแล้วฮะ
นั่นเสียงพญานาคครับ
เมื่อกี้ตรงส่วนท้ายของพญานาคนี่นะฮะฮีโร่ครับพระมหาจักรพรรดิอยู่ด้านบนด้วยนะฮะ นะฮะพระจักรพรรดินะฮะ นี่ครับคือมนต์ขลังของถ้ำพญานาคราชนะฮะ นี่ฮะงดงามมากนะฮะ อันนี้คือ ส่วนทางเข้านะฮะ แต่เราก็ยังไม่เคยเข้าไปนะฮะ
ลองไหมครับ
ได้ครับ
ก็เข้าไปครับ ลองเข้าพญานาค ครับ
นี่นะฮะทางเข้านะฮะ ทางเข้าก็จะเข้าไปโอ้ ฮีโร่คุงครับขอเชิญครับ นี่คือด้านในนะฮะ นี่คือด้านในของถ้ำพญานาคนะฮะ มีพระพุทธรูปอ่าปางนาคปกนะฮะประดิษฐานอยู่นะฮะ
ผมก็จะรู้ความน่าปกครับ
นี่คือภายในนะฮะงดงามมากๆเลยนะ
มีให้โยนเหรียญเข้าบาตรด้วยนะฮะ
งดงามมากๆเลยนะฮะ
มีโยนเหรียญเข้าบาตรนะฮะ
นี่นะฮะ จะโยนไหมฮะลูก
โยนครับ
ภายในงดงามมากๆเลยนะฮะ เป็นอีกหนึ่งวัดที่ต้องมานะฮะท่านผู้ชมครับ อ่ะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นพื้นที่แห่งความศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะฮะ
คุณพ่อครับ
ใกล้ๆเลยครับใกล้ๆได้เลยครับ
เข้าสุขภาพครับ
เยี่ยมครับเยี่ยมครับเยี่ยมครับ นี่นะฮะ
โชคลาภนะ
ใกล้ๆเลยลูก ใกล้ๆเลยครับใกล้ๆเลยลูกใกล้ๆได้เลยครับ
ครับ
อ่าลงแล้วครับ นี่นะฮะภายในนะฮะก็มี อ่าในส่วนของพญานาคนะฮะ นี่นะฮะแล้วก็
อันนี้เป็นเหรียญห้าบาทนะ
ขดตัวอยู่นะฮะ ต้องบอกก่อนว่างดงามนะฮะบางบางบางคำเนี่ยเราจะใช้คำไม่ถูกต้องนะครับโอเคครับลูก อ้าวลงหมดเลยนะครับฮีโร่คุงเป็นตัวแทนนะฮะ ต้องมานะฮะฮีโร่คุงอ่ะฮีโร่คุงทูจ้าก่อนลูก อ่าครับฮีโร่คุงทูจ้าก่อนนะลูกนะ นี่คือความสำคัญเลยนะฮะข้างในงดงามเดี๋ยวเราจะให้ดูจากมุมนี้เนี่ยนะฮะ
แต่ตรงนี้เป็นหน้าปกเลยนะฮะ
เดี๋ยวนะฮะไม่ข้างในมองไม่เห็นเลยครับข้างในเราไม่สามารถถ่ายอะไรได้มากนะ แต่ถ้าฮีโร่คุงอ่ะ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพ่อจะปิด
ถวายหรือยังครับคลิปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว
ท่านสมเด็จเอ่อ ปาง หน้าปก
ปางนาคปกนะครับ โอ้ต้องบอกก่อนนะฮะว่าทันทีที่เข้ามาในถ้ำเนี่ยนะฮะ ต้องพบกับความมหัศจรรย์แล้วก็ความศรัทธาเลยนะฮะฮีโร่คุงครับ
เราอยู่สูงสุดแล้ว
นี่นะฮะภายใน ถ้ำนะฮะ เดี๋ยวอ๋อที่จริงเราออกออกไปด้านนี้ได้เลยนะฮีโร่คุงครับหรือจะออกไปด้านในอีกก็ได้นะฮะ
ทางออกด้านนั้นนะฮะด้านในด้านไหน
โอ้ฮีโร่คุงครับฮีโร่คุงครับฮีโร่คุงครับขออนุญาตครับ
อะไรครับ
ขออนุญาตนะครับข้างในนี้ติดแอร์เย็นสบายนะฮะ เดี๋ยวเราออกไปด้านเดิมได้เลยหรือออกไปด้านท้ายนี่ฮะมีองค์เทพนะฮะมีพระพิฆเนศนะฮะทันใจนะฮะ
วู
ที่ท่านป้ระทานพรนะฮะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะแล้วก็พญา
โอมสีคอนในสายยะนะมหานะฮะ
น้ำ โอมศรีคเนศยานมหาครับแล้วก็มี พ่อปู่ฤาษีนะฮะโอ้โหนี่นะฮะ คำบูชาพ่อปู่ศรีสุโธนะฮะแม่ย่าปทุมมานะฮะปู่นาคาศรีสุโธนะฮะ ครับผม
คาถาบูชาพระพุทธจักรกวนอิมอะ
อ่าโอเคครับมีพระโพธิสัตว์กวนอิมด้วยนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าโอ้โหภายในถ้ำนี้วิจิตรการตะฮีโร่คุงครับอันนี้สำคัญมากครับฮีโร่คุงครับเดี๋ยวก่อนฮะ อันนี้ก่อนดีกว่าครับ โอ้คุณพ่อตื่นเต้นมากเลยฮะนี่ครับ นี่ฮะดูอ่าปู่สมเฝ้าทรัพย์นะฮะมีท่านมีทรัพย์สลิงคารมากมายเลยนะฮะฮีโร่คุงนั่งลงเลยนะฮะคุณพ่อขอบันทึกภาพนะฮะ นี่นะฮะปู่สมเฝ้าทรัพย์นะฮะ ความยิ่งใหญ่เลยนะฮีโร่คุงครับแต่ว่าเดี๋ยวคุณพ่อต้องต้องถ่ายภาพกลางคืนนะก็ได้เห็นนะฮะแป๊บนึง นี่นะฮะนี่คือองค์เทพต่างๆนะฮะภายในถ้ำนะฮะ นะฮะโอ้โหมีปู่สมเฝ้าทรัพย์นะฮะพระโพธิสัตว์กวนอิมนะฮะนี่คือท่านปู่สมเฝ้าทรัพย์นะครับแล้วก็อันนี้คือพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมานะฮะที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะฮะ คือถ้าเกิดเข้ามาในตรงนี้เราจะสัมผัสได้เลยนะฮะว่า พลังความศรัทธาเนี่ยนะฮะ วัดสวรรคนิเวศนะฮะ ถ้ำพญานาคราชนะฮะ มากันเยอะๆเลยนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับ เราจะรู้เลยนะครับว่าพลังศรัทธาเนี่ยมีจริงมากเลยนะฮะ
คุณพ่อน้ำมนต์ครับ
คุณพ่อทราบครับ ขอให้ด้วยแรงอธิษฐานนะครับขอให้แก้วแหวนเงินทองมีมั่งคั่งร่ำรวยนะครับถ้าร่ำรวยแล้วก็นะฮะ
คุณพ่อน้ำมนต์ครับ มาดูน้ำมนต์ครับ
จะบริจาคทรัพย์อ้าวมีคนมาแล้วนะฮะ โอเคครับ
น้ำมนต์ครับ
อ่าฮีโร่คุงจะร่วมสมทบบุญแล้ว อ่าคือ
ผม
เดินทางนะฮะ
ผมเอาของผมจบ
ไม่เป็นไรครับเอาเลยนะฮะ ฮีโร่คุงร่วมทำบุญสร้างถ้ำเลยนะฮะ แล้วก็กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านนะฮะเป็นอันว่า
จบ
เราขอเชิญชวนเลยนะฮะ
แล้วเดี๋ยวทางออกก็จะมีอยู่ที่
นี่นะฮะพระพระ
พระพุทธเจ้า
นี่นะฮะพระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะฮะ
คุณพ่อครับ ทางออกเขามาอยู่นี่ครับ
เอาละครับฮีโร่คุงเอาอ่าอ่าน้ำมนต์นะฮะน้ำมนต์นะฮะ
เออเขาเรียกว่า
เอามาเอามาด้านนอกนะลูกเอามาด้านนอกนะฮะเอามา
เขาเรียกว่าน้ำพระพุทธมนต์
อ่าน้ำพระพุทธมนต์ฮีโร่คุงเอามาด้านนอกนะฮะเราจะไม่เปิดนั่นนะฮะตรงนี้นะฮะตรงที่มีต้นไม้นะฮะ
แต่แต่แต่
เอาคุณขอเชิญคุณเลยครับเอาที่มีต้นไม้นะฮะเราจะไม่ให้เปื้อนบริเวณเลยนะฮะ เชิญเลยครับขอคุณพ่อนิดนึงนะฮะ คุณครับของคุณพ่อนิดนึงนะฮะ
ขออนุญาตครับ
ขอบพระคุณมากครับลูก เอาละฮะเชิญชวนเลยนะฮะ
คุณพ่อครับ
นี่ฮะพื้นที่แห่งความศรัทธานะฮะ ด้านในเลยลูกเอาแล้วครับพอแล้วครับขอบคุณมากครับ นี่นะฮะคือพื้นที่แห่งความศรัทธาที่สำหรับผู้ที่ศรัทธานะฮะองค์พญานาคนะฮะ
อ๋อนี่ครับตรงกลางเป็นองค์พระนาคปก
อ่าใช่ครับแล้วก็ผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยวัดแห่งนี้เราแนะนำอย่างยิ่งเลยนะฮะ
ครับ
แค่ถ้ำพญานาคราชแล้วก็
อ๋ออากง
ใช่ครับเอาละฮะเดี๋ยวคุณพ่อถ่ายรูปตรงนี้นิดนึงนะลูกนะ นี่คือความมหัศจรรย์ครับคุณยุรุคุงขอเชิญด้านหน้าเลยฮะลูกมา เดี๋ยวดูซิว่ามีจุดไหนอีกนะฮะเมื่อกี้เราขอให้ท่านมาตอนนี้นักเรียนกำลัง ฮีโร่คุงครับขึ้นไปไหว้พระมหาจักรพรรดิเลยลูก ไปฮะ ระวังศีรษะนะลูกนะสำคัญที่สุดคือระวังศีรษะ ระวังศีรษะนะลูก ก้มศีรษะนะครับก้มศีรษะนะลูกก้มศีรษะนะครับ ก็โอ้ยพ่อเองนะฮะสะดุดนะฮะเอาสะดุดต่อนะฮะ เอาละฮะ คุณครับขอเชิญครับลูก ฮีโร่คุงครับยิ่งใหญ่มากเลยนะฮะ ฮีโร่คุงมองไปข้างบนเลยนะฮะ มองไปข้างบนดูก่อนเดี๋ยวฮะหันไปดูก่อนเลยฮะ เป็นหนึ่งในมงคลเลยนะฮะ หลังจากเสร็จแล้วเราจะ ลอดอ่าพระราหูนะฮะแล้วก็เศรษฐี องค์ท่านพระเศรษฐีนวโกธิกนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปอีกด้านหนึ่งเพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะขอเชิญที่ลูกคุงนำเลยครับ ขอพระราหูนะฮะจงช่วยประทานพรให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วยนะฮะมีอายุมั่นขวัญยืนนะฮะเขาบอกว่าแนบแนบศีรษะอธิษฐานตรงทางลงเลยนะลูกนะ
ครับ
อ่า ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
แม่
อ่านี่นะฮะ อักขระต่างๆนะฮะที่ลงไว้นะฮะ ค่อยๆลงครับลูกค่อยๆลงนะฮะ อันนี้เป็นเพื่อความเป็นสิริมงคลเลยนะฮะ ฮีโร่คุงเอาเลยฮะแนบเลยฮะคุณพ่อดูอยู่ นะฮะฮีโร่คุงกำลังขอพรเลยนะลูกหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคศัตรูแพ้พ่ายนะฮะลูก แล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญนะลูกนะ มีชื่อเสียง มีสติปัญญาเป็นเลิศนะฮะแล้วก็ได้มีโอกาส อ่าบริจาคทรัพย์นะฮะในการทำบุญทำกุศลนะฮะ ในบวรพุทธศาสนานะครับ อ่าขอบคุณมากเลยครับ นี่คือบรรยากาศภายในนะฮะเราต้องบอกว่ายิ่งใหญ่จริงๆเลยนะฮะ
นี่ครับ ว่าแล้วนะตามคุณพ่อครับ
อ่าค่อยๆลงนะลูกสำคัญที่สุดคือค่อยๆก้าวนะครับแล้วก็ศีรษะต้องระวังด้วย
คุณว่าเดี๋ยวผมถ่ายให้นะ
อ่าไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกเองนะฮะ ไม่ต้องถ่ายพ่อเลยลูกไปเลยลูกไป ไปเลย
นี่นะคือทางลงนะ มีพระศิวลีเถระนะฮะ นี่คือทางเข้าของถ้ำนะ ส่วนนี้คือคุณพ่อนะฮะ ได้ลงมาแล้วใช่ไหมครับคุณพ่อ
ใช่ครับผม อันนี้เป็นทางขึ้นนะฮะ
ทางขึ้นเอ่อ
ลอดมาเลย
พระพุทธมหาจักรพรรดิ
ท่องท่องบทสดแล้วก็ลอดลงมา นี่คุณแม่ก็ตาม
ท่องบทสวดครับคุณแม่
โอเคครับเดี๋ยวเราจะดูรอบๆนะฮะนี่คือ ที่ลูกคุงครับมีพระศิวลีนะฮะ
เสร็จละนะเสร็จละ
ใช่ครับโอ้นี่เป็นหนึ่งวัดสำคัญที่ลูกคุงตีคล้องลูก ไป นี่นะฮะสำคัญมากๆนะฮะ เป็นอีกหนึ่งวัดที่ต้องมาเลยนะฮะ อ่าพอแล้วลูก อ่าจะเก้าก็ได้อ่าเก้าก็ได้แล้วแต่ศรัทธา
เอาคุณพ่อ
ไม่เป็นไรร่วมกันนะลูกลูกเป็นตัวแทน อ่าอยู่
เขียนชื่อวันเดือนปีเกิด ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
แล้วเอายาหม่องเข้าลูบที่ปลายปลายเทียน
เนี่
ฮะ
แล้วก็จุดยาหม่อง
ยยาหมองทาเนี่ยยาหมองทาตรงนี้นะคะ เขียนแล้ว
ยามองแล้วฮะ
หายาหมองตรง
อ่า
อ๋อมันจะได้ติดใช่ไหมป้า
นี้
เออ มันติดแล้วมันไม่ดับเลย
อ๋อโอเคครับอ๋อเป็นเคล็ดลับที่ผมไม่ทราบเลย
อ่านี่เลยค่ะ
อ๋อ อันนี้ต้องเขียนชื่อตรงไหนป่ะ
เขียนทับไปเลยค่ะ
ทับไปเลย
อ๋อตรงที่เทียนเลยเนาะ
อ๋อ ไปดูกันไป ขออนุญาตนะครับ เนี่ยอยู่เขียนเนี่ย
มันจะติดเหรอครับพ่อ
เขียนให้เป็นรอยเฉยๆนะไม่ต้องติดหรอก เขียนเป็นรอยเฉยๆอ่าได้ได้ได้
เขียนที่พระราหูด้วยนะ
เนี่ยยาหมองอยู่ตรงนั้นนะคะ
ขอบพระคุณมากครับ
มันเขียนไม่ติดอะพ่อ
เขาไม่ได้ให้ติด
เขียนไม่ติดเลย
เขาเขียนลงไปเลยลูก
หลังจากเราได้ทำเทียนแล้วนะฮะมีเทียนราหูแล้วก็เทียนประจำวันเกิดนะฮะฮิโรคุงครับ
จุดเทียนนะ
อ่าฮะเชิญจุดเทียนนะฮะ นี่นะฮะเราจะบูชาราหูแล้วก็สะเดาะเคราะห์ด้วยนะฮะ ฮ่าแล้วนะฮะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะ
ท่องคาถากันด้วยนะคะ
ผมท่องแล้วนะครับนี่นะฮะคือเทียน ราหูแล้วก็เทียนประจำวันเกิดนะฮะ เดี๋ยวคุณพ่อทำให้ไหมลูก ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเอานำเทียนที่หลังจากกล่าวถวายแล้วนะฮะก็จะนำเทียน ไปวางไว้บูชานะฮะ นะฮะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะฮะอ่ะเอาไม้ขีดไปเก็บให้ดีนะฮะ
วางไว้ด้วยวางไว้
โอเคแล้วก็เอาก้านไปทิ้งให้เป็นระเบียบนะฮะนี่ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะฮะ เทียนบูชานะฮะ ก็ขอให้ความเป็นสิริมงคลนะฮะเกิดขึ้นกับครอบครัวเรา แล้วถ้าเกิดว่าสาธุครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะมา
สาธุครับ
ทำพิธีอย่างนี้นะฮะทางเหนือเนี่ยมีสะเดาะเคราะห์นะฮะไปเดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อแล้วนะครับ
คุณพ่อครับ นี่ครับ
อ่าเราก็ได้ปฏิทินหนึ่งอันนะครับคิดว่าคุณครับแนะนำเลยนะฮะถ้าใครมา
เออวันนี้ผมได้มาถ้ำพญานาคราชนะครับที่มีเออองค์พระนาคปกประดิษฐานอยู่
ถ้ำพญานาคราชใช่ไหมลูก โอเคครับผมอ่าแล้วฮะ
ครับและด้านในก็มีเออพระ สมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดินะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีลอดราหูด้วยใช่ไหมลูก
รอดครับ
แล้วก็มีพระประธานนะฮะที่มีแล้วก็มีพระธาตุนะฮะก็ขอ
แล้วก็ สมเด็จองค์บรมจักรพรรดินะ
แล้วก็ม
องค์ปฐมบรีมจักร
สามเกจิสำคัญนะฮะ
มีพระธาตุนะฮะพระธาตุมงคลนะฮะ
อ่าฮะ นี่นะฮะวัดสวรรคนิเวศนะฮะจังหวัดแพร่นะฮะ ไปฮีโร่คุงเดินดีๆลูกไป
ธาตุมงคลนะฮะ
นี่นะฮะบอกเลยนะฮะว่า มากันเยอะๆนะฮะมากันเยอะๆนะฮะ
มากันเยอะๆนะฮะ มาสักการะ
ให้บวรพุทธศาสนาเรา
ครับ
รุ่งเรืองนะฮะ บวรพุทธศาสนาสำคัญมากๆนะฮะช่วยกันสืบสานไป ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะช่วยกันคนละไม้คนละมือนะฮะ บุญไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากนะใช้แค่จิตใจนะฮะนี่นะฮะวันนี้น้องๆหนูๆมี
ก็จะ มงคลนะฮะ องค์องค์นี้คือพระธาตุมงคลศรีสวรรค์นะฮะ
สีสวรรค์ อ่าโอเคครับ ไปกราบที่องค์พระธาตุเลยลูก
ด้านในขึ้นมาไม่ได้ครับ ขึ้นแบบนี้เยอะมาก
อ่าโอเคครับอย่างนั้นคุณพ่อก็จะ
ผมขึ้นไป
ตรงนี้นะฮะ โอเคครับปิดคลิปเลยนะครับครับสวัสดีครับ
ครับ